ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเอง Bacon Gamer TH ซึ่งวันนี้มาอยู่ในคลิป Minecraft Swap Die คือเป็นการแบบ ยังไงดี เป็นการสลับที่กันนะ แล้วก็จะมีฝั่งต้องทำให้ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามตาย คือเราต้องทำให้ฝั่งตรงข้ามตาย เราจะสลับที่กัน ซึ่งผมขอไม่พูดมากอะไรเดี๋ยวผม ให้ลิ้งMod ไปด้านล่างแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนน่าจะรู้มาเยอะแล้วมั้งนะ ทักทายหน่อยในคลิปน้องอ่ะ ทักทายหน่อยในคลิปน้องอ่ะ
สวัสดี
โอเคแค่นั้นแหละไปเริ่มเกมกันเลย ฟังคีครับว่าสวัสดี <laughs> สวัสดีเริ่มคลิปอะสวัสดีเท่ากับ start Game เย่ ดำน้ำเก็บปลาอะไรก็ได้ทำให้ตายก็ได้
อือฮึ โอ้ย พี่ อย่าบอกว่า
ถ่าย creeper warp มาหาก็ได้อะไรเงี้ย
พี่
<laughs> ยังไงก็ได้โดยเราต้องทำให้ฝั่งข้ามตายโดยฝีมือเราเอง
Enderman อีกแล้ว
ระวัง Enderman สิ
ผมเกลียด
ระวัง Enderman สิ
ผมไม่ได้หมออยู่เฉยๆมันก็วาบมาหาผมเอง
อย่าไปมอง อย่าไปมองมัน
ผมจะมองตามันแล้ว
ถือนี่คือคำเตือนแล้วกันนะ คำเตือน คำเตือน
พี่ผมเจอพี่
ใช่ พี่ก็เจอน้อง
ใช่
มันแปลกมากเลยอ่ะ
ไม่แปลก
อ้าว แปลกมากเลยพะครับ ที่ขุดไม้ทำไมนี้อ่ะ ต่อไป
จะทำอะไรจัง
แม่น้าน้องผมจะทำแล้ว3 นาทีจะวาร์ป
โอ้
ต้องรออีกต่อไป
จะทำเร็วจัง
แม่น้าน้องผมจะทำแล้ว
ผมจะรีบไปไกลๆเลยถ้าผมเจอถ้ำ
ทำไมอ่ะ
เวลาใกล้เบิดผมจะไปไกลๆ โอ้ my god
ทำไงดีครับวันนี้ทีนี้
เวลานับแล้วผมเจอเหล็กด้วยโอ้ตรงถ้ำ โอ้ my god
ทำไงดีครับวันนี้ทีนี้
เวลานับแล้วผมเจอเหล็กด้วยโอ้ตรงถ้ำ ไป ไม่ ทุบไม่ได้ช่วยด้วยไป ไม่ ทุบไม่ได้ช่วยด้วย
โอ้ตัวครับ crafting table ไม่อะวางไว้นี่
ผมต้องคราฟใหม่อีก
ไม่วางวันนี้แหละขี้เกียจทุบเราผมก็มีอยู่แล้วนี่ ทานนะ
โอ้ดีนะผมจำได้ ขอบคุณที่วางมาหาตรงนี้ ทาน เอาหินก่อนกว่า
Crafting table อยู่กับผมเอามานี่ crafting table มา เพราะนั้น โอเคใช่
วัด
เพราะนั้น
น้ำยังไม่จบ น้ำเมื่อกี้ผมอบนะ นั่นแหละ
เร็ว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 
นั่นแหละ นั่นแหละ
เร็ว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 
นั่นแหละ
ผมรู้สึกปลอดภัยเลยน้องพูดว่าอึบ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 เนี่ยมันต่อลงต่อตัวขึ้นเรื่อยๆเลย
ผมขุดหินอยู่
ทำไมต้องพูดว่าอึบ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 ด้วยอ่ะ
ก็ขุดหิน บอกให้ว่าขุดหินอยู่โอ เคจะ
God Oh my god Oh my god Oh my god
warp แล้ว ผมเตรียมพร้อม warp ได้นานแล้ว จะ warp แล้ว
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god
ผมเตรียมพร้อม warp ได้นานแล้ว พี่คิดเหรอว่าตกจากที่สูงแล้วผมจะตาย
ไม่พี่แค่ไม่รู้พี่ไม่ทันตั้งตัวพี่กำลังอันนั้นอยู่กำลังคาบของแล้วตกไม่มีอะไรทำแล้วตกเล่นเลย
พี่คิดเหรอว่าตกจากที่สูงแล้วผมจะตาย
ไม่พี่แค่ไม่รู้พี่ไม่ทันตั้งตัวพี่กำลังอันนั้นอยู่กำลังคาบของแล้วตกไม่มีอะไรทำแล้วตกเล่นเลย เอ้น้องอยู่ใกล้ๆพี่นี่ ทางก็ใกล้ๆกันอยู่หน่อยหน่อยนึงนะคุณไม่คล้ายๆกันอ่ะ
จริงเหรอ
มีฐานด้วย ขุดขุดขุดตุบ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 
ผมไม่เจอคิตตี้แล้วกัน
อ้าวแมน
ทำไมรู้สึกมันสว่างสว่างจัง แล้วผมกลับมาที่เดิมโอ้ไม่เป็นไร โอ้ my god ผมคิดว่าผมลงไปแล้วผมน่าจะไม่กลับอีกเลยตอนนี้ต้องขุดหินไว้ เผื่อก่อน
ใช่เอามา
ป๊อก ป๊อก ปุ๊บ ปุ้งไก่ ตั้ง ตา ตา 4 3 2 1พี่ขึ้นให้ได้แล้วกัน
<laughs>
ไม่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 
ไม่นะ
รอด
หนีแมงมุมก่อนไอ้แมงมุมเดี๋ยวแมงมุมมันปีนได้ดินะลืมไป
ว่าไง ข่าวว่าไงบัว โจมตีตาย
ไม่เจอทางแสงเจอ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 แสง โอ้ easy เกินไปไหมเนี่ย โอ้ easy เนี่ยโอ้
ก็ของพี่ easy เหมือนกันล่ะ
easy อยู่ใต้น้ำเลย
ใช่ผมขุดทัน
โอ้ยน้องอยากตายไปละน้องอยากให้ตายใช่ไหมบอกว่าขุดทันเนี่ย
โอ้โอ
ไอโลมาช่วยหน่อยไอโลมา
รออีกนานเท่าไหร่
ไม่เอาไทเดน
โอ้ย spider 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 ไม่เอา
ไม่เอาไทเดนไม่เอาไทเดน
spider ไม่เอา spider เออ spider
หนีจากถ้ำ spider น้องก็เจอ spider โอ้โหตาย
แน่นอนผมจะครับพโน
ตายซะ ได้เนื้อแล้วได้เนื้อป่ามาแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยยะ
ออกไปไว้
อะไรตีฮะอะไรตีผมโอ้ขึ้นมาจากน้ำแล้วเหรอเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ
เอา อะไรตาย
เอาไอ้ซอมบี้น้ำมันตีไม่โดน ถือว่าเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะถือว่าเริ่มต้นใหม่กันแล้วนะ เอาอะไรอีกเนี่ยเอาวัดไอ้สเกลไอ้สเกลเดี๋ยว อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โห สิ่งอันตรายมากที่สุดคือคิปปี้ ว้าว
พี่ว่าซอมบี้มากกว่า เนี่ยมันตีรอบด้านเนี่ย มันเรียกเพื่อนมาได้ด้วย
และคิปปี้แบกว่าระเบิดได้ ปึ๊บปึ๊บจึ๊บจับจึ๊บจับ สิ่งอันตรายมากที่สุดคือคิปปี้ ว้าว
พี่คิดว่าซอมบี้มากกว่านะเนี่ยมันตีรอบด้านเลยนะ
ไม่
เจอแม่มดอีก พ่อแม่มดพ่อมดอะไรก็ตามเถอะมดอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
มันเกี่ยวกับมดอ่ะ
โอ้ย skeleton อีก ว่ายน้ำหนีดีกว่า โอ้ย skeleton จมน้ำ โอ้ย skeleton อีก ว่ายน้ำหนีดีกว่า โอ้ย skeleton จมน้ำ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ไอ้ซอมบี้อีกแล้ว เอาไม่เอาวางบล็อกไม้อีกโอ้ย
ผมจะตาย Come on
ตามทันอีก
ยายาเอือ
อ้าวอะไรเนี่ยน้องตายอะไร
ไอ้ skeleton
ผมขออนุญาตนะ เปลี่ยนเวลาก่อนเล่นต่อเลยแต่ขอเปลี่ยนเวลา เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเปลี่ยนเวลาก่อนเล่นต่อเลยแต่ขอเปลี่ยนเวลา อย่าเพิ่งเริ่มนะน้อง
ต้นไม้ต้นเดิมนะ ไม่นะ
โอเคเริ่มแล้ว มันแหลกเอาทำไมมันแหลก เอา โอ้โหเพิ่งโหลดช้ามาก Thank you
โอ้ยไม่
อันเกินไปอ่ะยากใช้ เอ้า กดที่ขุดได้พวกขอบคุณ แต่คิดอะไรออกแล้วฮะมีพวกแล้วก็มีอะไรแถวๆนี้ด้วย
เร็ว
นี่แหละ กดที่กดใจกลัวขอบคุณ เปิดแต่คิดอะไรออกแล้วฮะดีกว่าแล้วก็มีอะไรแถวๆนี้ด้วย
ใช่แล้วผมคิดอะไรออกกันพี่อีกปึ๊บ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 ปุ๊บฟับ เย็บ
ประมาณนี้น่าจะได้
ชิบ ตอนนี้น่าจะได้อยู่ละ <laughs> เตรียมพร้อมแล้ว <sighs> ดีนะผมเก็บได้สายแล้วผมก็คิดอะไรออก ใช่ใช่ใช่ ไม่ทันไม่ทันแน่ไม่ทันไม่ทันแน่
น้องไม่ทันแน่
ผมนี่แหละไม่ทันแน่
นั่นแหละใช่สิ่งที่น้องควรจะพูด ผมคิดว่าผมทัน3 นาทีขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ3 นาทีรีบๆมา เย่ต้องมาเร็วๆนี้แล้ว
ไม่ทัน เลข11แล้ว ขอให้ท่านขอให้ท่านขอให้ท่าน ยับปุ๊บปุ๊บ
นี่แหละใช่แบบนี้แหละ
ใช่แล้ว
ใช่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  ใช่ใช่แบบนี้แหละ
ใช่แล้วใช่แล้วประมาณ4 วิพอกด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  ใช่แล้ว
น้องคิดว่าน้องทำอะไรได้ล่ะน้องอยู่ใต้ดินไงล่ะ
ไม่
เย้
ไม่
ใช่ใช่น้องทำอะไรรู้ไหมน้องวางสายอย่างนั้นพี่เดินออกได้ใช่ป่ะพี่วางสายข้างบนลงล่างแล้วมันมีบล็อกอะไรรอบๆ
รอบๆเลย
ใช่ผมชนะ
เย้
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ
ไม่
เอาน้องคลิปน้องหายไปไหน
ผมเอาออกแล้ว
เอาไปตีเหรอ
ใช่
การสั่งคลิปนี้เขาจะเพียงแล้วกันนะ
ไม่ แต่
อย่าเพิ่งคิดสั้นเดี๋ยว อย่าเพิ่งคิดสั้น